ที่ 4 การอ่านประโยค 1 ครูสอนวาดรูป 2 เด็กชอบดื่มนม 3 คุณตาไปทำบุญ 4 ค้างคาวกินกล้วย 5 ฉันไปลอยกระทง 6 พ่อปลูกมะเขือเทศ 7 ยายร้อง
ย่าร้อย
มา
ร้อยมาลัย
ร้อยมาลัยดอกรัก
อ่า
8 คุณ
หมอ
หมอตรวจสุขภาพ 9 คุณยายไปเที่ยวสวนสัตว์ 10 นกนางนวลบินมาหน้าหนาว ตอนที่ 5 คำอ่านข้อความกล้วยมีมากมายหลายชนิด เช่น กล้วยน้ำหวาน
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ กล้วยหอม กล้วยเล็บมือนาง กล้วยเป็นต้น กล้วยมีประโยชน์ต่อร่างกาย เราจึง
ควร
ควรรับประทาน แล้ว
กล้วย
กล้วยเป็นประจำ
เพื่อ
เพื่อทำให้สุขภาพแข็งแรง
จบ